นะครับส
สวัสดีครับสวัสดีทุกคน
วัสดีป๋าคร
สวัสดีค่ะป๋
สวัสดีครับป๋า
ับ
า
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
คร
เป็นไงั
ค่ะ
บ
ป๋าเช่นกัน
ทำไมมีอะไรมีอะไรเหรอ
อืม
<laughs>
<laughs> เกี่ยวกับเรื่องของแพงป๋า
มีอะไร
นี่
ฮะ
ทำเหมือนทีมงานไม่ได้บอกอะไรแกเลยใช่ไหม
ก็เห็นป๋าออกมาโพสต์ออกมาพูดไงป๋าว่าแบบเอ้ยของมันแพงมากเลยแบบผิดหวังกับท่านนายกงี้
เอาก็
ยังไงป๋า
ยังไงยังไง
ใครบอกพูด ใครบอกว่าผิดหวังกับนายกอะ
ไม่รู้จริงหรือเปล่าหรือป๋ารู้สึกยังไงป๋าแล้วก็เลยอยากถามจากฟัง
มึงก็พูดอะไรรู้มามั่งไม่รู้มั่งก็พูดแล้วเถอะไอ้ห่าพวกมึงนี่ก็
มันยังไงป๋ามันยังไง
แล้วยังไงป๋าบ่นั้ป๋า
ง นความจริงจากปากป๋าเทพเลยจริงๆป๋ารู้สึกยังไง
เออ แล้วความจริงป๋าบ่นเรื่องอะไร
อะไรนะ
ป๋าบ่นอะไรไป
ไม่ก็บ่นในเรื่องสินค้านี่แหละ
อืม
ก็ไม่ได้บ่นเรื่องอะไรก็ มันว่าอะไรอะไรมันสูงขึ้นมาหน่อยแล้วก็พูดไปอย่างนั้นแหละแต่เราก็ต้องเห็นใจเขานะของพวกนี้มันก็เพิ่งมา
ค่ะ
อืม
มันแล้วก็มันไม่ใช่ว่า มัน ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเป็นนะมันเป็นมาตั้งนานแล้วแก
อืม
มันเป็นมาตั้งนานเรื่องสินค้าเรื่องอะไรเนี่ยมันมาจากไหนอะมาจากนายทุน
อืม
ค่ะ
นายทุนทั้งนั้นเลยที่มันขึ้นอะไรกันเนี่ย มันเป็นพวกอะไรอะพวกสิทธิ์พ่อค้าพวกนี้แหละ
อืม
มันจะขึ้นกันอ่ะทีนี้ว่า ก็อยากให้นายกอ่ะเขาช่วยดูแลหน่อยเรื่องพวกเนี้ยเรื่อง ไม่ มันไม่ใช่นายกหรอกเหมือนกระทรวงพาณิชย์หรือไงใช่ไหม
อืม อ่า
กระทรวงพาณิชย์ต้องดูกันหน่อยไง
กระทรวงพาณิชย์ อืม
ก็ไม่ใช่ไปปล่อยอะไรแล้วก็รอแต่นายกนายก
ให้เขาออกมา action หน่อย
ฮะ
ให้เขาออกมา action หน่อยว่าจะทำยังไงให้มันลดลงหน่อยอะไรเงี้ยอืม
เออ ใช่ถูกต้องคือมาแสดงหน่อยถ้า
ใช่ อืม
เฉยๆแล้วเดี๋ยว บอกแล้วคะแนนจะตกไง
อืมเดี๋ยวคะแนนจะตก
อื
ก็พูด
ป๋า
ม
ตรงๆนะเขาก็ทำมาหลายๆอย่างดีนะแ
อืม อืมอืม
ค่ะ
ต่กูเห็นมีบางคนพูดอะไรออกมาเนี่ยบางที แก่ๆแล้วบางทีก็พูดอะไรก็ไม่เอาเป็นง่ายๆพูดง่ายๆไม่ได้
อืม
เพราะว่าเขาคนทำงานกับคนแม่งไม่ทำงานคนพูดมันคนละเรื่องกัน
อืม
ครับ
ไอ้คนทำงานก็ทำแทบตายไอ้คนพูดแม่งก็นั่งคุยกันอยู่พูดกันอยู่นั่นแหละ
เออ
ทีนี้ว่าก็เราอยากจะบอกว่าให้นายกอ่ะสั่งการหน่อยให้มันเร็วนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดช้าๆล่ะเดี๋ยวมันจะลำบากอ่ะไม่ใช่อะไร
อืม จะไม่ทันการเอาอ่ะคนจะแยกกันก่อน
อืม
เออ
ใช่ไหมป๋าอืม
ใช่ใช่
ค่ะ
ป๋าของป๋าเนี่ยตอนนี้เดือดร้อนไหมเวลา
ถึงว่า
จะจ่ายซื้อของเนี่ยร้านอาหารไร่ป๋าเทพเนี่ยซื้อของตอนเช้าๆอะไรเงี้ยเดือดร้อนไหม
โอ้มันก็แน่นอนอยู่แล้วที่ผายมันก็แพงขึ้นอ่ะ
อืม
มันก็แพงขึ้นมันก็ต้องไปอ่ะไม่รู้ทำยังไงก็
อืม
อืม
นอกจากเราจะ ย้ำไปให้ท่านนายกเขาจัดการบอกให้กระทรวงพาณิชย์บอกให้อะไรก็เตรียมไว้หน่อยกูก็บอกแล้วไงบอกว่าถ้าการทำอย่างนี้ทำไมเราไม่ปลูกเองล่ะไม่กินเองไม่เลี้ยงเองล่ะ
อืม
อืม
ก็พูดตรงๆนะของอย่างนี้มึงขี้เกียจเองอ่ะ
อืม
อืม
มึงขี้เกียจเองด้วย
อืม
ทำไมอ่ะบ้านเราปลูกได้ทุกอย่างไม่ปลูก มึงจะคอยกินเขาอย่างเดียวอ่ะมึงก็ต้องเจออย่างนี้แหละ
เดี๋ยวนะป่า
หัดมั่งหัด บ้านเรามั่งปลูกอะไรก็ขึ้นมึงไม่ต้องไปปลูกที่ดินก็ได้มึงปลูกตามต้นกล้วยผักหาอะไรก็มีหมดแหละเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปปลูกเป็นสวนหรอกเอาเป็นถุงน่ะเอาเป็นถุงดำมาใส่ดิน
อืม อืม เออ
ตั้งตรงไหนก็ได้ผักกาดผักอะไรมันได้กินหมดแหละ
เออ
ทีนี้ว่าคนเราตอนเนี้ยมันหัดให้คนเราเนี่ย มือขาง่อยหมดอะทุกวันเนี้ยนะเพราะอะไรมันหวังให้โน้นไปให้เจ้าสัวมันโน้นอะที่
เออ
มันเป็นพ่อค้าเป็นเลยเพื่อนผู้ยิ่งใหญ่อะ ดีไม่ดีไม่งจะใหญ่กว่านายกอีก กูก็บอกว่าเอาเถอะไอ้ห่าก็ไปดูกันหน่อยเท่านั้นแหละเราก็อยากจะเห็นบ้านเมืองไม่อยากให้มีปัญหาน่ะ
นั่งฟังดีๆนั่งฟังดีๆ
นะ
โอเคได้ครับ
โอเค
ได้ค่ะ
โอเค
ยังไงเดี๋ยวจะบอกท่านนายกให้นะครับป๋าครับ
มึงไม่ต้องเสือกมึงไม่ต้องเสือกอะเดี๋ยวกูบอกกับมันเอง <laughs> เฮ้ยไอ้ผม
จ๋า คะ
นี่หานี่กูเห็นว่ามึงไปชอบอะไรจำอะไรวะ
ฮะ
อะไรใคร
สมปองอีกแล้วเหรอ
หนูไม่ได้ชอบ
สมปองชอบสมปอง
นี่
หนูไม่ได้ชอบ
เขาชอบ
มึงเนี่ยหลายใจผมกูเล็งมึงอยู่นะกูเล็งมึงอยู่นะ
อ๋อตกลงเดี๋ยวนะเห็นไหมไม่ใช่วงการนั่นไงวงการตลกก็มีมาชอบหนูนะ ขอบคุณค่ะป๋า
ขอบคุณครับป๋า
ขอบคุณครับป๋าครับ
โชคดีโชคดีครับโชคดีโชคดี
ป๋ารักษาสุขภาพ วัน
แซะให้ซีดแซะให้ซีดแซะให้แซะให้แซะให้ซีดแซะให้ซีด